ราศีกุมภ์ดวงประจำเดือนพฤศจิกายนจะเป็นยังไงบ้าง ราศีกุมไพ่ที่ขึ้นมา เด็กถือไม้สามดาบ ไอ้ยะ แล้วก็ไพ่เดทเกิดอะไรขึ้นคนราศีกุมภ์ คนราศีกุมเหมือนจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แต่มันมีเรื่องให้เราแบบรู้สึกไม่ค่อยโอเคเนาะ เราอาจจะเจอเรื่องไม่ดีมา และเราก็เลยกำลังอยู่ในช่วงของการ move on ก็ได้นะ ผิดหวังเสียใจนะ ก็เลยจบเรื่องราวเก่าๆเพื่อเริ่มต้นใหม่ ก็ได้ บางคนเหมือนออกจากงานไปเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ หรือจบความสัมพันธ์ก็ได้อะมันมีเรื่องความผิดหวังเสียใจอยู่เหมือนกันเนาะ เด็กถือไม้เนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์กับคนคุยผึ่งเริ่มต้น หรือว่าเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ แล้วมันยังมีความวิตกกังวลอะไรอยู่ค่อนข้างเยอะเป็นไปได้ เรื่องการเงินไม่เด่นแต่มันขึ้นมาถึงเรื่องอารมณ์ความรู้สึกเนอะว่ามันอาจจะมีเรื่องให้เรารู้สึกผิดหวังเสียใจ อาจจะอยากเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ อาจจะยังติดขัดทำอะไรไม่ได้ หรือเราอาจจะยังไม่ move on จากเรื่องเก่าๆก็ได้นะ พอมันเป็นเรื่องเก่าที่เรายังไม่ move on อ่ะ เราก็เลยอาจจะยังเริ่มต้นได้ไม่เต็มที่ ยังไม่มีความมั่นใจขนาดนั้น หรือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆของเรามันเป็นสิ่งใหม่มากๆเนาะ มันก็เลยอาจจะยังรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ